สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทุกคนปลูกบัวบกโชว์หัวด้วยกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ปลูกไว้ก็กำลังแตกยอดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะว่าปลูกบัวบกยังไงให้แตกยอดออกมานะคะ แล้วก็การปรุงดินสำหรับปลูกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการปลูกบัวบกโขดด้วยกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นบัวบกสบู่เลือดตัวเมียนะคะ นี่เป็นทั้งสมุนไพรแล้วก็เป็นทั้งไม้ประดับได้ด้วยค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ การปลูกไม้หัวแบบนี้ก็จะแตกยอดแล้วก็ดูแลได้ง่ายมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อากาศที่ชื้นก็จะทำให้พืชพวกนี้เติบโตได้ดีเลยนะคะ เพราะธรรมชาติอ่าพวกบัวบกนี่เขาจะเจริญเติบโตแล้วก็แตกยอดออกมาเลี้ยงลำต้นของเขาได้ดีในฤดูฝนนะคะ ต้นที่เห็นอยู่นี่แม่นางปลูกไว้ประมาณสามเดือนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอเข้าหน้าฝนเขาหัวไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าต้นนี้แตกยอดออกมาดีมากเลยค่ะ อันนี้เอาวางไว้ข้างนอกเจอฝนเมื่อคืนนี้นะคะ วันนี้เราจะไปลงมือปลูกบัวบกโขดหัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ เราจะใช้บัวบกโขดหัวนี้นะคะ ปลูกกันในวันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะ หัวนี้แม่นางซื้อมาประมาณห้าสิบบาทนะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อมาสามหัวก็เฉลี่ย มีหัวนี้เล็กมาหน่อย นี่นี่ขนาดเล็กก็ไม่ไม่เล็กเท่าไหร่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะปลูกหัวนี้กันในวันนี้นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นกระถางที่เราจะปลูกกันในวันนี้ค่ะ เรามาดูในส่วนของดินที่เราจะปลูกกันในวันนี้นะคะ เราจะใช้ดินตรงนี้นะคะ เป็นดินปนทราย มีดินมีทรายมีหินนะคะ เราจะเอาดินแบบนี้ค่ะ ไปผสมกับดินปลูกของเรานะคะ นะคะ นี่ก็จะเป็นดินปลูกนะคะ ซึ่งมีทั้งดินทั้งแกลบเผา ค่ะ มีสารอาหารสำหรับพืชที่เราปลูกใหม่นะคะ ดินทั้งสองอย่างนี้มีดินปลูกกับทรายนะคะ ทรายผสมหิน อันนี้แม่นางก็จะคลุกให้เขาเข้ากันเลยนะคะ คลุกดินทั้งสองอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ อันนี้ดินมีความชุ่มอยู่แล้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมลงไปในกระถางของเรากันค่ะ ถางด้วยขุยมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้ขุยมะพร้าวรองก้นกระถางเพื่อให้เขา ระบายน้ำได้ดีนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมดินลงไปได้เลยค่ะ ดินปลูกที่เราผสมกันเมื่อกี้ค่ะ ดินปลูกผสมทรายนะคะ ในทรายก็จะมีหินก้อนเล็กๆปะปนอยู่บ้างนะคะ อันนี้จะใส่ไปให้ เหลือพื้นที่ด้านบนนิดเดียวนะคะ ไม่ให้เหลือเยอะ ค่ะ เราปลูก บัวบกโขดนี่เราจะไม่ รดน้ำบ่อยค่ะ ตรงนี้ก็จะ ชุ่ม เราสังเกตดูดินว่ามันใกล้จะแห้งเมื่อไหร่เราก็ ค่อยให้น้ำนะคะ ปลูกแล้วสามารถเราเก็บไว้ในที่ร่มหรือว่าที่แดดรำไรได้ค่ะ เนี่ยค่ะแม่นางจะใส่ไปเกือบเต็มเลยนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราจะทำตรงนี้ให้เป็น หลุมเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนหลุมกระทะค่ะ เหมือนก้นกระทะ นี่ เพราะว่าเราจะเอาวางนะคะ เราจะไม่กลบดิน ที่หัวของบัวบกเรานะคะ ค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็เอา ค่ะ ด้านที่เป็นข้างล่างคือด้านที่เป็นรากนะคะ เอาวางไปเลยค่ะ นางก็จะวางเอียงๆนิดนึงค่ะ เพราะว่ากดลงไปเล็กน้อยได้นะคะ ไม่ต้องกลัวเขาช้ำ ด้านข้างนี้จะตกแต่งด้วยหินก็ได้นะคะ แต่อันนี้แม่ก็จะปล่อยไว้อย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำ สักเล็กน้อยนะคะ อันนี้ดินเขาเปียกชื้นอยู่แล้วนะคะ แม่นางก็จะยังไม่รดน้ำ เดี๋ยวให้ดินเขามีความแห้ง สักเล็กน้อยถึงจะรดอาจจะสักสองสามวันมารดทีค่ะ เนี่ยค่ะ เรารดน้ำได้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ การปลูก บัวบกโขดง่ายๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเรามาอัปเดตดูนะคะว่าเขาจะเริ่มงอกออกมาหรือยังค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นหัวที่ได้มาค่อนข้างสดนะคะ มาค่ะ เรามาดูบัวบกโขดที่เราปลูกไว้กันนะคะ ว่า สิบวันผ่านไปเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทีแรกแม่นางว่าจะอัปเดต เจ็ดวันนะคะ ทีนี้ ก็เพิ่งนึกได้ ก็วันนี้ก็ปาเข้าไปวันที่สิบแล้วนะคะ มาดูค่ะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ อันนี้ปลูกไว้สองกระถางนะคะ ที่เป็นหัวใหม่ที่เอามาลงค่ะ มาดูกันค่ะ อันนี้กระถางที่แม่นางทำคลิปในวันนั้นนะคะ ค่ะ อันนี้ ลูกสาวเขาเอาหินมาใส่ให้นะคะ ค่ะ ก็จะเห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นว่ามียอดเล็กๆนะคะ เนี่ย เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงที่ปลายนิ้วชี้แม่นางนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นว่ามียอดเล็กๆแตกออกมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ อ่า เนี่ยค่ะ อันนี้สามวันบางทีก็สี่วันนะคะแม่นางก็จะให้น้ำเขาทีหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ การให้ปุ๋ยก็ไม่ยากนะคะ ไม้หัวพวกนี้สามารถให้ได้ทั้งปุ๋ยเคมีชีวภาพหรือว่าเป็นพวกน้ำหมักนะคะ ที่เราทำไว้ค่ะ เป็นฮอร์โมนนมสด หรือว่าจะเป็นฮอร์โมนต่างๆที่เพื่อนๆทำไว้สามารถเอามารดได้นะคะ ถ้าเป็นพวกปุ๋ยเคมีก็สูตรที่มีฟอสฟอรัสนะคะ ด้านคืออาจจะเป็นสูตรเสมอก็ได้ค่ะ สิบห้า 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 หรือว่า สิบหก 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 ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นว่ามียอดออกมานะคะ มาดูอีกกระถางหนึ่งค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ จะมียอดออกมา นี่ ตรงนี้ก็ใกล้แล้วนะคะ นี่ก็ใกล้จะเห็นยอดละ แต่ตรงนี้นี่เห็นแล้วค่ะ นี่มียอดโผล่ออกมาแล้วค่ะ เขียวๆเล็กๆนะคะ อ่า ค่ะ ก็ลองเอาไปปลูกกันดูนะคะ ปลูกบัวบกโขดไว้ประดับบ้านค่ะ เป็นทั้งสมุนไพร แล้วก็ไม้หน้าตาน่ารัก ประดับไว้ในบ้านของเราค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Namrin Channel ด้วยนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ